อันนี้เป็นตะไคร้หอมนะคะ ของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ แม่ส่งมาเมื่อวานตอนเช้า ถึงที่นี่ประมาณเที่ยง ขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ ของไม่มีชำรุดเสียหาย ของสดใหม่เหมือนกับเพิ่งจะเก็บมาเลยค่ะ นี่นะคะ ตะไคร้หอมเนี่ยไส้มันจะเป็นสีม่วงๆค่ะ แล้วเปลือกมันก็จะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้ ถ้าตะไคร้หยวกอ่ะมันจะเป็นต้นขาวๆอ่ะ ต้นขาวๆแล้วก็แกนมันจะแข็งๆอันนั้นมันจะไม่หอม แต่ก็กินได้นั่นแหละ มันไม่ค่อยหอม แต่อันเนี้ยตะไคร้หอมเนี่ยมันจะหอมกว่า เนี่ยไส้ข้างในมันอ่ะจะเป็นสีม่วงๆ สีม่วงๆคล้ายๆเปลือกตรงเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าตะไคร้หอม เนี่ยนะยำปลากระป๋อง หรือว่าตำพริกกงพริกแกงอะไรเงี้ยได้หมดทำปลาลุยสวนอะไรเงี้ย ยำตะไคร้ได้หมดค่ะ หอมมาก อร่อย ยำปลาป่องนี่สุดยอดเลยเนี่ย ยำปลาป่องนะใส่นี่ ใส่ใบมะกรูดด้วย แล้วก็ใส่มะนาวไข่เนี่ย น้ำลายไหล พริกขี้นก เนี่ย ใส่พริกขี้นกด้วย ยำปลากระป๋องอ่ะ แซ่บ เนี่ยค่ะ เป็นตะไคร้หอมค่ะ ของฝากจากแม่จากกาญจนบุรีค่ะ